เอออะไรฮัลโหล
คุณพ่อ
ป้าป้าครับ
ป๊าป๊า
ป้าป้าครับป้าป้าดูกล้องทางนู้นครับดูทีวีครับ
ดูกล้องดูกล้อง
ดูทีวีครับ
นี่นะเห็นไหม วันนี้มาเยี่ยมบ้านสวนรีสอร์ทอุบลราชธานี มาทำไมมันโคตรไกลเลยนะ
ไม่ไกลหรอก
<laughs> ไม่ไกลสบายดีบรรยากาศดี
ริมทางสวยมากเลย อร่อย
นี่วันนี้เรามาปาร์ตี้กันที่บ้านสวนรีสอร์ทอุบลทุ่งศรีอุดม คนหนึงนั่งเครื่องคนหนึงขับรถมา นี่อีกฝั่งหนึ่งก็มานั่งซิวๆกันเนี่ยจามินก็
ซิวซิว
ซิวๆ
นั่งซิวซิวพ่อครับ
จามินชนแก้วไหมลูก
อิ่มแล้วเหรอ
ทำไมใส่มะขาม
จามินชนแก้ว บ๊ายบายโอ้จามินชนแก้ว
คือใส่มะขาม
ชนแก้วโอเคจามินโอ้โหจามินชนแก้วลูกมาชนแก้วชนแก้วโอ้เก่งจริงๆ
ลาวอุบล บอกใส่บอกขามนะมันยังจะได้กลมกล่อม
มา แล้วอีกไอคนหนึ่งมันไม่ไอคนที่ไม่สนใจใครในโลกใบนี้นะ
ใส่มะขามใส่เกลือ
นี่ มันมานั่งทำอะไรกู
ใส่ผงนัวนิดหน่อย
ดูนะ ไอหมาน้อยเนี่ย
คนคนใส่ผักอีตูใส่น้ำมัน
ดูครับ
เอาอันนี้เมาส์นะแล้ว
ดูมัน
ไม่เขาเป็น
คลาสสิกมากเลยเจ้าเมือง มันนอนทำอะไรที่ตรงนี้ลูกฮะ
ก็อยู่ข้างนอก
คลาสสิกนะลูกนะ
เราชิว
มาซิวซิว แมว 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 เขาบอกว่ามาชิวๆเขาบอกชิวๆ โอ้โหบรรยากาศเขา
ทำงานอยู่คนเดียวก็
เดี๋ยวครับมีความสุขจังเลยนะ นี่ โอเคเดี๋ยวถ่ายต่อ